สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้ยายพร พายางชมวิวจ้า วันนี้เดินทางไปทำงานนะคะ ยายพรย่างไปเฮ็ดงานพี่น้องจาก ปากทางนี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะ ชมวิวไปนำ บรรยากาศหนาวๆเย็นๆค่ะ หิมะก็ตกลงมาอีกแล้วมันมันหายไปครั้งหนึ่งแล้วเด้จ้ะหิมะเนี่ย แล้วมันก็ตกลงมาใหม่ ไอ้ ต้นหญ้าหรือว่าข้าวฟ่างที่เขาหว่านไว้ตั้งแต่ก่อนหิมะใช่ไหม ก่อนหน้าหนาวอ่ะพอหิมะลง หิมะละลายไปแล้วรอบหนึ่งแล้วมันกำลังจะเขียวขึ้นมานะ กำลังจะแตกยอดอ่อนขึ้นมาหิมะลงมาอีกพี่น้องเอ๋ย มันก็เลยอยู่ใต้หิมะเนี่ย ไอ้เสาเนี่ยแท่ง สีส้มๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาเก็บไปแล้วค่ะมันจะเข้าหน้าสปริงหน้าซัมเมอร์แล้วเนาะ มันเป็นสัญลักษณ์คือ สุดระหว่างถนนอะไรประมาณนี้เพราะถ้าหิมะลงแล้วเรา จะไม่รู้ว่าถนนมันสุดตรงไหนไง กลัวรถตกข้างทางเขาก็จะมาตอกตอกเป็นแถวให้คน เห็น เวลาขับรถจะได้ไม่ลงข้างทาง เนี่ยจ้ะ ชีวิตของเมืองหนาวเนาะ นึกว่าหิมะจะหมดแล้วมันก็มาอีก ข้างๆนี้เป็นทุ่งนาหมดเลยนะพี่น้อง เขาจะ เจ้าของที่เขาจะปลูกข้าวอ่ะ ข้าวฟ่าง ใช่ไหมเขาเรียกข้าวสาลีข้าวฟ่างนะที่เขาไปทำขนมปัง เนี่ย เขาจะหว่านตั้งแต่ก่อน ก่อนหิมะลงอ่ะก่อนหน้าหนาวอ่ะ แล้วเขาก็จะไถดินพรวนดิน หว่านพืชไว้พอหิมะลงมาพอหิมะ อะไรนะหิมะละลายพอถึงหน้าร้อนมันก็จะแตกยอดแตกใบ เนี่ย หิมะใต้หิมะขาวๆแข็งๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยจับตัวแข็งๆแล้ว มันจะเป็นน้ำแข็งแล้ว วันนี้อากาศดีค่ะแดดมีแดดก็เลยว่าอากาศดีจริงๆมันก็ยัง มันก็ยัง เกือบติดลบนะ หนึ่งหรือสององศานี่แหละ เช้าๆจะเย็นๆแต่ว่าวันนี้มีแดดค่ะ ยายพรก็จะเดินอย่างนี้แหละถ้าแบบว่า มาถึงช้า ไม่ใช่สิไม่ใช่มาถึงช้าถ้าเกิดว่า คุณชายมาส่งถึงที่นี่หกโมงสามสิบนาทีอะ เราก็เลยขอลงตรงนี้แล้วก็เดินต่อไงเพราะเขาจะ เอ่อคุณชายก็จะเข้างานเจ็ดโมงใช่ไหมเขาก็ต้องจะต้องตีรถกลับไปอะไรเงี้ยเราก็เลย ก็เดินเล่นๆไปเพราะว่าเวลาเข้างานของยายพรประมาณ แปดโมงเช้า หกโมงครึ่งเราก็เดินไปประมาณแป๊บเดียวก็ถึงที่ทำงาน เดินฆ่าเวลาไป มาแต่เช้าเพราะมันที่นี่ไม่ไม่มีรถเมล์อะค่ะ มันไม่มีรถเมล์ผ่านเราก็เลยต้องติดรถแฟนมา ไม่มีใบขับขี่ค่ะยังไม่ได้ไปเรียนใบขับขี่เลย ก็เลย ขับรถมาไม่ได้ ก็ต้องเดิน อากาศดีค่ะไม่มันก็ไม่หนาวมากนะ ถึงจะมีหิมะก็ชม วิวสวยๆบรรยากาศไปข้างทางไปด้วยค่ะ แล้วก็ อีกหน่อยก็จะเขียวชอุ่มละ รอให้นี่หิมะละลายก่อนดอกไม้ ใบหญ้าก็กำลังจะแตกยอด ฟ้าเป็นสีชมพูงามงามพี่น้องจ๋า เนี่ย สวยมาก ที่เห็นใสๆนั้นเป็นน้ำแข็งนะคะพี่น้องเล่นสเก็ตได้เลย มันจะเป็นน้ำหิมะที่ละลายแล้วอ่ะเป็นน้ำพอดีอากาศเย็นตอนกลางคืนแล้วมันก็ จะจับ เป็นน้ำแข็งเป็นลานสเก็ตได้เลยค่ะ เนี่ยถ้าอากาศติดลบเนาะเด็กๆเขาจะมาเล่นสเก็ตกัน รองเท้าสเก็ตมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งกันแถวนี้ เนี่ยจะใกล้ๆที่ทำงานยายพรนี่แหละค่ะ เดินไปแถวนี้เขาจะ ทำไร่ ทำนา เป็นฟาร์ม ก็มีที่เยอะเนาะคนแถวเนี้ย เนี่ยจ้ะใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ